สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านฮานอยพิเศษนะครับ20 พฤษภาคม สูตรเหมือนเดิมนะครับ ผลที่ผ่านมานะครับวันที่19บนออก941ล่าง57สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้าเด่นบนเลข1กับเลข4เด่นล่างเข้าเลข5เด่นบนล่างเข้าเลข4กับเลข5 2ตัวบนเข้าชุดวัดใจนะครับ1 4เด่นงวดก่อนนะครับ เด่นบนเข้าเลข1นะครับมาหลักหน่วยบน แล้วก็เข้าเลข4นะครับหลัก10บน เด่นล่างเข้าเลข5นะครับหลัก10ล่าง เด่นบนล่างเลข4เข้า10บนเลข5เข้า10ล่าง2ตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้4 1 1 4อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ เข้ามาเป็นชุดวัดใจนะครับ สีเหลืองขีดเส้นใต้ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตร ของวันที่20 พฤษภาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน แอดไลน์กันนะครับแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับที่ @zd995 นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับ ไลน์แอดของเรา ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับ ทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย ฮานอยมี2ตัวด้วยกันนะครับฮานอยพิเศษนะครับกับฮานอยปกติ แล้วก็หวยลาวพัฒนานะครับ ก็ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับสำหรับ หวยลาวพัฒนามี2แนวทางนะครับ แบบเป็นชุดแบบนี้นะครับกับสูตรปักหลัก สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ